มาเย็นนี้เดี๋ยวลุง <coughs> จะพาทุกคนมาตัดกิ่งตอนของ Boswellia sacra กันดีกว่า หรือต้นกำยานนะครับ ต้นกำยานโอมาน ตัวนี้ได้มาจาก เยเมน นะครับ ติดคือคนที่โซโกตาเขา เขาส่งมาพร้อมกันกับ Boswellia dioscoridis ซึ่งคนที่ส่งก็คือส่งมาจากเยเมน ลุงก็คิดว่ามันน่าจะมาจากเยเมน อ่านะก็เลยเรียกว่ามันมันคือบอสวาเลีย จากประเทศเยเมนแล้วกันเนาะ ตัวนี้นะ ออกรากออกกิ่ง เยอะมากแน่นเลย นะแน่นเลยนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลุงวันนี้ลุงจะตัดนะเพราะว่ารากออกมาแล้วนะ ทุกทุกกิ่งจะมีรากแบบนี้หมดเลย สังเกตดูนะครับ ทุกกิ่งจะมีรากหมดแล้วนะ เดี๋ยวลุงจะตัดแล้วก็ไปชำเลยวันนี้นะ เพราะว่า เอาไว้นานกว่านี้นะ โอกาสที่รากมันจะฝ่อมันจะเน่า มันจะดำมันจะเสียเยอะมาก เอ่อมีคนถามว่าทำไมมันไม่มันไม่ให้มันรากมันเต็มตุ้มไปเลยล่ะ ก็ถ้ารากมันเต็มตุ้มเดี๋ยวมันจะมีรากอีกส่วนหนึ่งที่ออกก่อนแล้วเน่า นะครับ นั่นแหละครับว่าสาเหตุที่ทำไมต้องตัดก่อนแล้วก็เอาไป ลักษณะของการตอนช่วงแรกก็คือ พอลุงตอนเสร็จปุ๊บใช่ไหมดูดีๆนะครับ เนี่ยพอตอนเสร็จนะเราคว้านกิ่งตรงนี้ แล้วมันก็จะมีกิ่งนี้โผล่มา อันนี้สิบกว่าวัน นะครับตัวนี้ก็คือสิบกว่าวันที่มันแตกออกมาเร็วมากนะครับบอสโฟเลียตัวนี้เร็วมาก นี่คือนี่คือนี่คือกิ่งออกมาตัวใหม่ แล้วก็นี่คือตัวใหม่ซึ่งทุกๆกิ่งมันจะจะมี มันจะมีตัวเสริมตัวขัดทับเข้ามาอย่างเช่นตัวนี้ก็เหมือนกัน นะฮะตัวนี้ก็เหมือนกันนี่คือข้อดีของบอสโฟเลียตัวนี้ซึ่ง อ่าพอเวลาเราทำอะไรบางอย่างปุ๊บมันก็จะ มันก็จะมีลูกมันออกมาเนี่ยลูกมันนะครับเนี่ยครับตัวนี้นะ ก็คือออกกิ่งมาแล้วเนี่ยออกกิ่งมาเลยตัวนี้ก็คือจะออกตามาเลยมันคือทุกๆตามันพร้อมที่จะออกมา อันนี้คือลักษณะหรือข้อดีของบอสโฟเลียสายพันธุ์สายพันธุ์นี้แล้วลุงมีตัวนี้ประมาณสักสามต้น ลุงก็เลยคิดว่า เออลุงมีตัวนี้สามต้นนะเอาลุงก็คิดว่าเออเดี๋ยว จะตอนพวกนี้ขยายไว้เพราะว่ารู้สึกว่าลักษณะบุคลิก ลักษณะสายพันธุ์และความหอมแล้วก็ยาง ยางซึ่งก็ก็เหมือนเหมือนกับทุกตัวนะครับแต่ว่าก็ออกมาเหมือนกัน นะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่ว่า นี่เลยคือคือข้อดีของมันแต่บอสวาเลียบางตัวไม่มีนะครับไม่มีกิ่งนี้นะ ไม่มีกิ่งลูกตามออกมาแบบนี้หลังจากที่เราคว้านและตอนนะครับ อืมดูสิครับ อ่าเนี่ยตรงใต้กิ่งพริกเนี่ยอ่ามาเหมือนกันนะครับ ตัวนู้นก็มีนะฮะตัวนี้ก็มีนะครับซึ่ง ลักษณะการแตกใต้กิ่งเนี่ยข้อดีของมันก็คือ เวลาเราตัดไปแล้วเนี่ยเราตัดตุ้มตอนนี้ไป ตัวนี้ก็จะพร้อมที่จะโตต่อไป นะครับเนี่ยพร้อมที่จะโตต่อไปกิ่งนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็เช่นกันเนี่ยพอเราตัดตุ้มตอนออกไปตัวนี้ก็พร้อมที่จะโตต่อไป เนี่ยตัวนี้ก็จะพร้อมที่จะโตต่อไป ตัวนี้ก็พร้อมที่จะโตต่อไป เนี่ยมันเป็นซะอย่างนี้ มันเป็นลักษณะแบบนี้ คือคุณสมบัติของมันนี่ยิ่งยิ่งยิ่งแล้วใหญ่นะ ดูให้ชัดๆเลยนะ เนี่ยตัวเนี้ยพร้อมที่จะโตหลังจากที่เราตัดตุ้มตอนนี้ อันนี้คือข้อดีของ บอสเวเลียสายพันธุ์นี้ Boswellia ข้อนี้ตัวนี้นะครับ ก็คือ Boswellia ที่มาจาก อ่าเยเมน เป็น Boswellia sacra จากเยเมนนะครับ อ่าตัวนี้คือทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า บอสเวเลียนี่ทำไมต้องเยเมนทำไมต้องโอมานหรืออะไรเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะถ้าเรานึกถึงประเทศไทยกับสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซีย มะม่วงแก้วขมิ้นเกิดที่ประเทศไทยนก หรือมีกระรอกหรือมีอะไรก็แล้วแต่ ข้ามไปแล้วข้ามประเทศไป แล้วมีนกอีกตัวหนึ่งหยิบ บินไปข้ามประเทศไป มันก็ไปเกิดอยู่อีกที่หนึ่งก็คือเกิดที่มาเล ฉะนั้นมันก็กลายเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นมาเล มันไม่ใช่แม่มะม่วงแก้วขมิ้นเขมรอีกต่อไป เพราะว่ามันข้ามจากเขมรมาไทยแล้วไปมาเลใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เยเมนกับอ่าเยเมนกับโอมานมันก็ไม่ไม่ไม่ไกลกัน มันเป็น peninsula ก็คือ เป็นคาบสมุทรอาระเบียนนะครับ ก็คือบริเวณเดียวกัน ก็เหมือนเหมือนกับสิงคโปร์มาเลเซีย อินโดนีเซียไทย นะก็ต่างก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับอ่าวไทยเนาะ ฉะนั้นทำความเข้าใจกันตรงนี้เดี๋ยวลุงจะเริ่มตัดกันเลย เดี๋ยวลุงจะตั้งกล้องเอาไว้แล้วลุงก็จะไปตัดให้ดูกันเนาะ โอเคเดี๋ยวลุงก็จะเข้าไปตัดเลย ต้องค่อยๆตัดนะครับ อย่าทำให้กิ่งข้างข้างล่างที่มันสร้างขึ้นมาแล้วแตก นะครับ นี่ครับต้องค่อยๆตัดออก โอเค นี่นะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ รากพร้อมแล้วก็กิ่งนี้ก็ยังอยู่นะ และกิ่งกิ่งนี้โคนที่โคนต้นมันก็ยังอยู่ เราพยายามเก็บตรงนั้นไว้แล้วค่อยๆตัดออกตัดออก ทีละกิ่งนะครับ เพื่อว่า พอเราตัดไปปุ๊บเนี่ยมันจะจะได้ โตโตตามไปเลยเนี่ยครับรากออกมาแล้วครับ <coughs> ต้นบอสเวเลียชุดนี้สวยมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นที่ปลูกมาตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่ออันนี้สองปี นะครับตั้งแต่สองปีที่แล้วนะ แต่ว่าตอนที่ปลูกปีแรกอ่ะมันไม่งาม เพราะว่าเราไม่ได้ให้น้ำ เนี่ยครับรากมาเลยนะเราไม่ได้ให้น้ำ ระบบน้ำไม่ทั่วนะ ก็มันก็จะมีล้างแต่ว่ามันก็โชคดีที่มันอยู่บนความแล้งแล้วมันก็ไม่ตาย นะพอมันแล้งมันไม่ตาย มันอยู่รอดพอปีที่สองมา ลุงเริ่มให้ระบบน้ำได้ ปีคือปีแรกนี่ก็ให้ระบบน้ำนั่นแหละแต่ว่า ระบบน้ำมัน มันระบบระบบอัตโนมัติมันพัง ก็คือ Wi-Fi มันเสีย แล้วมันเชื่อมต่อไม่ได้เราต้องกลับมาเชื่อมต่อ แล้วตอนนั้นก็คือลุง มีภารกิจที่จะต้องไปต่างจังหวัดก็คืออยู่ทางภาคใต้นะ ก็ไม่ได้กลับมา ก็กลายเป็นว่า อย่างที่เห็น อย่างที่เห็นเลยนะ ว่ามันเพิ่งเจริญเติบโตได้ตอนนี้ก็เท่ากับว่าถ้านับอายุกันจริงๆแล้วก็คือหนึ่งปีแล้วแล้วกัน นะครับไม่ไม่มากกว่านั้น มีคำถามหลายๆคำถามที่ลุงยังไม่ได้ตอบก็คือ ปลูกกำยานทำไม ทำไมต้องปลูกกำยาน ทำไมต้องดูเหมือนจะมีความสุขกับต้นกำยาน แล้วก็ บอสเลียพวกเนี้ย คัดสายพันธุ์ยังไงความรู้เอามาจากไหน อะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ย ลักษณะส่วนมากก็รากจะเดินเต็มหมดเลยนะ ก็มันเป็นคำถามที่ลุงยังไม่ได้ตอบนะครับ ลุงยังไม่ได้ตอบแต่แต่สัญญาว่าลุงจะจะตอบเพราะว่าลุงขอเคลียร์งานตรงนี้ให้เสร็จก่อนนิดหนึ่ง ชึบ ได้กี่กิ่งเนี่ย สัก เดี๋ยวเราค่อยมานับกัน เยอะมาก เยอะมาก ผมต้องข้ามไปตรงนู้น นี่ก็ตัดกิ่งตรงนี้มา นี่นะครับ ดูรากของเขานะ อืมดูรากนะ รากแน่นมากแม่ ตัวนี้น่าจะได้สักยี่สิบกว่านะ หรือแปะเกือบสามสิบแหละต้นเดียว เพราะว่าลุงมองว่าต้นนี้มีศักยภาพมากในการทำทำกิ่งแล้วก็มีศักยภาพมากในการ ดูลักษณะใบโครงสร้างมันจะมี แบบนี้สามต้นที่ฝั่งโน้นอีก ฝั่งโน้นสองต้นนะ ฝั่งข้างหลังบ้าน ตรงสระบัว ครับ ตรงสระบัวมันก็จะมีอีกสามต้น อันนี้ลุงจะใส่กระถางไหวป่ะเนี่ย วันนี้หมดไหม วันนี้จะได้ไหมจะพอไหมเยอะมากนะ อืมเยอะมาก กิ่งอ่อนๆทั้งนั้นเลยผัดน้ำมันหอย ถ้ามองอีกแบบนึง ชึบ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 สวยมากเลยแต่ละกิ่ง ดีนะเรามาตอนเย็นแล้วเราอากาศก็ไม่ร้อนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ มดแดงก็ไม่ได้กวนมากนะครับ อืม เนี่ยนะ รากรากสวยทุกตัวเลยรากเด่น เด่นทุกกิ่งเลย <coughs> เยอะมาก กิ่งเล็กๆนี้ จะตัดเลยหรือเปล่าตัดเลยดีกว่า จะได้เยอะมากเลยนะรอบนี้นะ โอเค มหาศาลจริงๆนี่กิ่งเล็กๆอย่างนี้ก็ออกรากแล้วนะออก มาหมดแล้ว พร้อมมากพร้อมที่จะไปเจริญเติบโต นะ โอเคเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ได้สักกี่กิ่งแล้วสักสามสิบถึงมั้ยเนี่ย กิ่งเล็กอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะครับมามันสามารถที่จะชำได้แล้ว เยอะมาก โอเคเรียบร้อยแล้ว ฟึบ ได้แล้วล่ะครับประมาณสักสามสิบกิ่งได้มั้งครับเนี่ย เยอะมาก ถือว่าเยอะมาก รากแน่นเลย เกือบสักสามสิบได้มั้ง อ่า พอตัดออกแล้วพอตัดออกแล้วเราก็มาดูกันนะว่า ทำไมทำไมที่ลุงพูดมันคืออะไรก็คือหลังจากที่ตัดปุ๊บมันก็จะมีน้ำยางไหลออกมานะนี่นะครับมันคือน้ำยาง นี่หยดติ๋งๆเลยนะครับนี่นะ เนี่ยก็คือ หยดลงใส่ต้นพริกเลย เนี่ย นี่นะครับ ขาวๆเนี่ยคือยาง หอมมากเลยหอมฟุ้งเลยนะครับตัวนี้หอมแบบ หอมนวลเลยหอมแบบเฟรชชี่เลยนะ อ่า เนี่ยพอเราตัดเสร็จแล้วมันก็จะมี ยางออกมาอย่างนี้มันก็มียางออกมา ไอเดียที่ลุงพูดก็คืออะไร ตอนนั้นนะที่ลุงบอกว่า มันจะมีกิ่งออกมาเนี่ยนะครับดูสังเกตดูไหมมันมีกิ่งนี้ออกมาแล้วนะ เนี่ยเราก็จะเด็ดใบตัวนี้ออก แล้วกิ่งตัวนี้มันก็จะจะโตต่อไปเห็นไหมครับ เนี่ยคือลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ ทุกกิ่งเลยนะฮะอย่างนี้มันก็มีทุกกิ่งเลยทุกต้นเลย พอตัดออกปุ๊บเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เม็ดกำยานนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เม็ดกำยานนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้พอตัดกิ่งปุ๊บเนี่ยตรงนี้เป็นตุ้มตอนใช่ไหมพอลุงตัดออกไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีกิ่งนี้รองหลังจากนั้นกิ่งนี้ก็จะโตขึ้นมา นี่คือข้อดีมากๆเลยของบอสเวเลียตัวนี้ ลุงลุงดีใจมากเลยที่เห็นบอสเวเลียที่แบบว่าเออมันเจ๋ง แล้วลุงก็มีอะไรผิดพลาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือลืม นะครับ กิ่งเนี้ยควั่นไว้แล้วแต่ลืมเดี๋ยว อาจจะรอดหรือไม่รอดเดี๋ยวค่อยเอาตุ้มมามัดใหม่อีกทีนึงว่ามันจะโอเคไหม คือตัดออกแล้วมันก็จะเป็นล้นๆแบบนี้นะครับ คือต้นนี้ก็จะต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่พอสมควรเท่าแขนกว่าแล้วครับ เพราะว่าตอนตอนเอามาปลูกก็เอาลงมาทั้งกระถางเลย ไม่เอากระถางออก นะเดี๋ยวระบบน้ำก็ลงเดินท่อน้ำมาให้ตรงนี้แล้ว นี่คือวิธีการปลูกกำยานที่สวนลุงนะครับเราเราใช้ระบบน้ำเป็นท่อ พี วี ซี ต่อมาเดินมาตรงนู้นนะ เดินมาแล้วก็เดินเข้าไปตรงนู้น ฝั่งนู้นก็จะเป็นไดโอสโคไลดิส ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตัวชุดแรกที่ที่ที่ปลูกนะครับ เนี่ยพวกเนี้ย ตามข้างทางเนี่ยพวกนี้เป็นชุดแรกที่ปลูก ตรงนี้ถ้าตัดหญ้าออกก็คือจะเดินได้เลยนะครับ ดูนะความสวย โอเค เดี๋ยวลุงจะเก็บตัวนี้ไป แล้วก็จะเอาไป อ่า จะเอาไปใส่กระถาง ตัดแล้วใส่กระถางอีกทีนึงเดี๋ยววันนี้น่าจะเสร็จนะ วันนี้น่าจะเสร็จ ให้เสร็จก่อนมืดนะครับ โอเค ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตาม เดี๋ยวลุงจะมาเล่าให้ฟังเรื่องทำไมต้องปลูกกำยาน อ่าทำไมลุงถึงปลูกทำไม ลุงต้องทำต้นกำยานทำไมลุงต้องอยู่กับต้นกำยาน แล้วก็ ทำนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดเลยเกี่ยวกับกำยานแล้วก็มดยอบนะนะ ก็เลยจะจะมาเล่าให้ฟังในอนาคตนะ โอเคครับผม ขอบคุณมากมากสวัสดีครับ